สำหรับวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีเดินทางลงพื้นที่ในภาคอีสานสองจังหวัดด้วยกันครับทั้งร้อยเอ็ดและกาฬสินธุ์ไปตรวจเยี่ยมการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูแล้งนะครับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังไปติดตามการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชีกลางที่อำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดครับไปฟังบรรยายสรุปสถานการณ์น้ำที่มีการบริหารจัดการได้อย่างพอเพียงในช่วงเวลาที่ผ่านมาและยังขอให้รัฐบาลช่วยสี่โครงการงบประมาณรวมสองร้อยสิบสองล้านบาทนะครับขณะที่จังหวัดยังได้ขอบ่อบาดาลพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกร ขณะเดียวกันชาวบ้านที่ไปรอพบปะท่านนายกรัฐมนตรีก็ขอผูกผ้าขาวม้าตามธรรมเนียมการต้อนรับของชาวอีสานด้วยครับจากนั้นท่านนายกเดินทางต่อไปยังจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับไปติดตามการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งที่สถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้ากุดแคนรับฟังบรรยายสรุปแนวทางการจัดการปัญหาน้ำและเพิ่มประสิทธิภาพสถานีสูบน้ำซึ่งจะมีการของงบกลางปีหกเจ็ดรวมเก้าสิบเอ็ดล้านบาทเพื่อไปทำการขุดลอกเนื่องจากบริเวณแห่งนี้แคบและทำให้น้ำท่วมบ่อยจนชาวบ้านในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนครับ